อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครู Suwaiyah saro อีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป .ห้า และสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการหากำไรขาดทุนนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือ นักเรียนสามารถวิเคราะห์และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ร้อยละเกี่ยวกับการหากำไรขาดทุนได้นั่นเองนะคะ และสำหรับโจทย์ปัญหาในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างโจทย์ที่อยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ สามารถที่จะเปิดหนังสือควบคู่กับ คุณครูสอนได้เลยนะคะ โดยตัวอย่างโจทย์ที่หนึ่งมีอยู่ว่านักเรียนอ่านโจทย์พร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ ร้านค้าซื้อโคมไฟอันหนึ่งราคา เก้าร้อยหกสิบ บาท ขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าขายโคมไฟนี้ได้กำไรกี่บาท และขายราคาเท่าใด จากโจทย์ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนี้ ต้องการหาว่ากำไร กี่บาทนะคะะซึ่งกำไรในตอนแรกบอกมาในรูปของอะไรคะ เปอร์เซ็นต์นั่นเอง ได้กำไรคือ ยี่สิบห้า เปอร์เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะะทีนี้ให้เราหาว่า ได้กำไรกี่บาทและขายในราคาเท่าใดนะคะ ซึ่งอ่ะคาบที่แล้วเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับ การบอกความหมายของกำไรแล้วก็ขาดทุนใช่ไหมคะอ่าว่ามีความหมายเป็นอย่างไรก็คือเป็นการบอกผลต่างอะไรคะ ผลต่างระหว่างราคาขายใช่ไหมคะอ่าราคาขายโดยเทียบในหนึ่งร้อยนั่นเองใช่ไหมคะ อ่าและจากโจทย์ข้อหนึ่งนี้สามารถหาคำตอบได้อย่างไรเอ่ยอ่ามาดูกันนะคะ อ่าจากกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้หมายความว่าอย่างไรเอ่ยอ่าก็คือเราทราบอ่าคาบที่แล้วก็คือเราทราบว่า ทุน หนึ่งร้อย บาท แสดงว่าได้กำไร ยี่สิบห้า บาทนั่นเองอ่ะก็คือกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้หมายความว่าถ้าซื้อมาหรือว่าทุน หนึ่งร้อย บาทนั้นแสดงว่าขายได้กำไร ยี่สิบห้า บาท และถ้าได้กำไรแสดงว่าเงินที่ได้ทั้งหมด ใช่ไหมคะ อาจจะต้องได้มากกว่าทุนนั่นเอง อ่ะดังนั้น ในการหาคำตอบอ่ะก็คือเราอยากทราบว่าจากราคาที่ร้านกำหนดมาให้คือ เก้าร้อยหกสิบ บาทนั้นได้กำไรกี่บาทอ่ะทีนี้ครูจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะในการหาคำตอบเป็นวิธีคิดที่หนึ่ง อ่ะดังนั้นต้องการหากำไรแสดงว่ากำไรเราจะต้องตั้งให้อยู่ทาง ขวานั่นเองนะคะนะกำไรตั้งให้อยู่ทางขวาเพื่อที่จะหาว่าได้กำไรกี่บาท อ่ะดังนั้นในการเทียบ ก็คืออะไรคะถ้าซื้อโคมไฟหนึ่งร้อยบาทขายได้กำไรยี่สิบห้าบาทอ่าและบรรทัดถัดไปเทียบกับหนึ่งบาทอ่าทีนี้โดยการที่เราจะหาว่า ได้หนึ่งบาทอ่าถ้าโคมไฟหนึ่งบาทนี้ต้องทำยังไงคะอ่าโดยการเอายี่สิบห้า หนึ่งไปคูณกับยี่สิบห้าแล้วก็เอาไป หารด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองก็จะได้เศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยอ่าและถัดไปเทียบกับ ราคาที่ร้านค้ากำหนดอ่าโจทย์กำหนดมาให้ก็คือเก้าร้อยหกสิบบาทนะคะดังนั้นอ่าเราก็ต้องทำยังไงคะ อ่าเอาเก้าร้อยหกสิบ ไป ทำยังไงคะอ่าเอาไปคูณกับเศษส่วนตัวนี้คือยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยอ่าดังนั้นก็จะได้ว่าขายได้กำไรเท่ากับเก้าร้อยหกสิบคูณด้วยเศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยอ่าทีนี้มาหาคำตอบกันนะคะ หาคำตอบได้อย่างไรเอ่ยอ่าง่ายๆเลยนะคะ เจอศูนย์สามารถที่จะตัดศูนย์บนกับศูนย์ล่างได้เลยนะคะอ่าดังนั้นศูนย์ล่างตัวนี้กับศูนย์ บนนะคะ ต่อไปอ่า สามารถเราดูตัวส่วนข้างล่างนะคะว่าเหลือเป็นสิบอ่ะสิบสามารถที่จะตัดกับตัวบนตัวไหนได้ก็คือครูจะตัดกับยี่สิบห้าโดยใช้แม่สูตรคูณแม่ห้านั่นเองนะคะเพราะเพราะว่าห้าหารลงตัว ห้าคูณสองได้สิบอ่ะต่อไปตัดกับยี่สิบห้า ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้าพบว่าห้าคูณห้าได้ยี่สิบ ห้าอ่าและส่วนข้างล่างยังเหลือเป็นสองดังนั้นสองตัวนี้สามารถตัดกับ ห้า ได้ไหมคะอ่ะสองสามารถตัดกับห้าได้ไหมไม่ได้นะคะดังนั้นเราดูว่าสองสามารถที่จะตัดกับเก้าสิบหกได้หรือไม่ดังนั้นอ่ะอย่างที่ทราบมาแล้วใช่ไหมคะข้อคาบก่อนหน้านี้ครูได้อธิบายว่าถ้าเป็นจำนวนคู่จำนวนคู่ทุกตัวสามารถหารด้วยสองลงตัวอ่าดังนั้นเก้าสิบหกตัดกับสองได้เลยก็คือครึ่งหนึ่งอาหารด้วยสองหมายถึงว่าครึ่งหนึ่งนั่นเอง ครึ่งหนึ่งของเก้าสิบหกก็คือเท่ากับอะไรคะ สี่สิบ อ่าสี่สิบเท่าไหร่เอ่ยอ่าดังนั้นใช้แม่สองในการตัดเพราะว่าสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองอ่าสอง หนึ่ง สองต่อไปสองตัดกับเก้าสิบหกก็คือได้เท่ากับ สี่สิบ แปดนั่นเองนะคะอ่าดังนั้นตัดกันแล้วเท่ากับสี่สิบแปดและคำตอบของเราก็คือเหลือเลขอะไรคะ อ่าเหลือสี่สิบแปดกับ ห้ามาคูณกันนั่นเองนะคะอ่าดังนั้นคูณกันแล้วได้คำตอบคือสองร้อยสี่สิบบาทอ่าดังนั้นสำหรับโจทย์ข้อนี้ในส่วนของกำไรได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบบาทและโจทย์ถามว่าขายราคาเท่าใดอ่าดังนั้นขายในราคาตรงนี้เราต้องเอาราคา ราคามาบวกกับในส่วนของกำไรนะคะอ่าก็จะทราบว่าขายในราคาเท่าใด อ่าดังนั้นบวกกันแล้วเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย สองร้อย บาท ค่ะและต่อไปมาดูวิธีคิดที่สองนะคะอ่าวิธีคิดที่หนึ่งเมื่อกี้ ใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะคะในการหาคำตอบส่วนวิธีคิดที่สองอ่าวิธีคิดที่สองให้ทำยังไงคะอ่าบอกในส่วนของอะไรก่อนคะขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และโจทย์กำหนดมาว่าร้านค้าซื้อโคมไฟในราคา เก้าร้อยหกสิบ บาทซึ่งจากโจทย์เราสามารถ หากำไรได้กี่บาทนั้นโดยทำยังไงคะอ่าขายได้กำไรกี่บาทโดยเปลี่ยนจาก เปอร์เซ็นต์ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนั่นเองก็จะได้ ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย และเอาไปคูณกับราคาที่ ร้านค้ากำหนดคือทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบ บาทอ่ามาคูณกันนะคะดังนั้นอ่าหาคำตอบได้เลยก็คืออ่าเราเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์หรือว่าโจทย์ถ้าโจทย์กำหนดมาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนและเอาไปคูณกับจำนวนที่กำหนดคือ เก้าร้อยหกสิบ นะคะอ่าดังนั้นหาคำตอบได้โดยการตัดศูนย์เลยศูนย์ พบว่ามีศูนย์ล่างกับศูนย์บนใช่ไหมคะอ่าดังนั้นตัดได้เลย อ่าต่อไป ครูตัดสิบกับยี่สิบห้านะคะ ซึ่งพบว่าสิบกับยี่สิบห้าโดยใช้แม่ห้าในการตัดนั่นเอง ดังนั้นห้าคูณสองได้สิบและห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้านะคะอ่าซึ่งตัวนี้ใช้แม่ห้าในการตัด ต่อไปอ่าข้างล่างส่วนข้างล่างยังเหลือเป็นสองดังนั้นสองตัดกับห้าไม่ได้ก็คือสองครูจะตัดกับเก้าสิบหกซึ่งพบว่าลงตัวนะคะสอง หนึ่ง สอง สอง ตัดคูณกับอะไรได้เก้าสิบหกอ่าหรือว่าครึ่งหนึ่งของเก้าสิบหกก็คือสี่สิบแปดนั่นเองอ่าดังนั้นส่วนข้างล่างเหลือเป็นหนึ่งแล้วเอาตัวที่เหลือมาคูณกันก็คือห้ากับสี่สิบแปดคูณกันแล้วเท่ากับสองร้อยสี่สิบนั่นเองนะคะอ่าดังนั้นสรุปแล้วร้านค้าร้านนี้ขายโคมไฟได้กำไรสองร้อยสี่สิบบาทและถามอีกคำถามหนึ่งขายได้ในราคาตรงนี้เราต้องเอาราคาที่กำหนดมาบวกกับในส่วนของกำไรก็จะได้คำตอบว่าขายในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท และเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาในวันนี้นะคะก็คือจะเป็นโจทย์ปัญหาในการหากำไร นะคะแล้วก็ ขาดทุนนั่นเองนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะและมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้วัสสลามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์